ก็ครับบานหนึ่ง บานงามๆเลยพี่น้อง บ่ได้ทุกห่มหรอกครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ เห็ดก้อเหรอครับแต่ว่าบ่ทันได้เข้าสีดีนะ ก็ครับบานแล้วครับดอกนี้ ดอกงามๆเลยครับดอกนี้เห็ดก้อ สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะพบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาครับ กะ พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ดอกแรกแหกมาน้องเฮามื้อนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเด้อครับ เห็ดก้อครับ ก็บานหนึ่งครับพี่น้องลมปังงางเลย อืมพี่ครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกดอกหรอกเด้อครับ <laughs> ฟ้าวครับมื้อนี้ บานครับอยู่ไกลนี่บาน บานเฮาสิเอาตั้งแต่ดอกเนาะพี่น้อง ยังมีไข่พอให้เก็บอยู่ครับ ละโงกเหลือง ป๊าดตุ่มนี่ไหมครับ ยังไงเลยพี่น้อง ละโงกบานครับพี่น้อง นี่เห็ดบดดินครับ อยู่ข้างๆกับเห็ดผึ้งนกยูงเลยพี่น้อง ละโงกครับ ก็ครับ ผึ้งเข่าครับ เห็ดกอครับกำลังขึ้น ไข่เห็ดละโงกขาวครับ อืม อย่างที่บอกครับก็สิยังแต่หม่องใดที่ว่าออกที่หลังเขาเถอะล่ะครับเห็ดละโงก เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดกอครับ เอา <laughs> อึ้งหน่อยพี่น้อง <laughs> อึ้งยังไงมาออกย้ำนี่ จุ่มหนึ่งครับ ผึ่งน้ำอ้อยครับ ค่อยเก็บค่อยเล็มไปครับ อยู่ใต้ก้อนหินครับเห็ดกอดอกตุ่มงามด้วยพี่น้อง เห็ดกอครับบานหนึ่ง บานงามๆเลยพี่น้อง โอ้ตุ่มงามดีครับตุ่มใหญ่ดีครับผมนี่ เห็ดกอครับ เห็ดกอครับ เห็ดหน้าขาวครับโอ้ยเบิ่งทรงเราสิได้เล็มเห็ดหน้าขาวแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เห็ดอย่างอื่นทรงห่างครับ เอาเป็นหนึ่งเนาะพี่น้อง หนึ่งอย่างแซ่บครับเห็ดหน้าขาวนี่ แต่ว่าตอนเจ็บนี่ขี้คร้านเจ็บ <laughs> บาดอกหน่อย แต่ว่ายามกินก็มักกินอยู่เด้ครับ <laughs> ก็สิเก็บเอาเรื่อยๆอยู่แหล้วครับแต่บ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเห็ดหน้าขาว กำลังเป็นจีหลายหลายครับ ดอกนี้พูแล้วบ่เอาครับ เห็ดกอครับ เอาดอกคือเป็นสีแล้วพี่น้อง <laughs> มีหงอนปันไก่ครับเปีย โอ้ครับบานเปิงเซิงอยู่นี่เห็ดกอ เห็ดกอก็ออกห่างๆครับพี่น้อง ห่มละดอกสองดอกแต่ก็บ่ได้ทุกห่มดอกครับ ดอกนี่งามอยู่ครับ เห็ดผึ้งครับพี่น้อง ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเรายังต้อง <laughs> ใส่ไฟเสริมจักหน่อยอยู่ครับนี่ เห็ดก่อครับ โอ้เห็ดผึ้งแดงพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเอาได้บ่ โอ้น่าสิได้อยู่ดอกครับเห็ดผึ้งแดงถึงสิ เกิดโดนแน่ก็พอกินได้ครับ อืมเห็ดผึ้งอิหยังล่ะนี่พี่น้อง ผึ้งเหลืองผึ้งหยังนี่ โอ้ผึ้งขมิ้นครับ เห็ดก่อครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆนะครับเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับ มื้อนี้เฮามาผู้เดียวครับมื้อนี้ บ่าวบอยก็บ่ได้มานำหรอกครับบ่าวบอยบอกว่าโอ้ยเมียหลายเจ้าไปซะว่าซั่น <laughs> เฮาก็เลยมาผู้เดียว <laughs> ก็มามาเบิ่งผลงานที่เฮาเก็บขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับเนาะได้เครื่องตาอยู่ ได้เครื่องตา แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนเห็ดครับเปลี่ยนเป็นเห็ดก่อเห็ดหน้าขาวนะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกโอ้ปลาปลาเห็ดละโงกนี่แทบสิหมดแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังบ่ทันได้เข้าเบิ่งหมดทุกหม่องดอกพี่น้อง ก็สิเข้าไปเบิ่งอีกอยู่ ถ้า พ้อก็สิได้เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งละ <laughs> ถ้าบ่เห็นก็ หาเล็มเห็ดหน้าขาวหาเบิ่งเห็ดก่อไปซะละครับ ก็ต้องไปลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า จากนี้ไป จนไปฮอดรถพุ่นละ หมานบ่หมานจั่งใดก็ได้ ไปครับ ว่าแล้วก็มาพ้อเห็ดหน้าขาวเดินหนึ่งครับ เก็บก้อนบาทนี่ ต้องเอาหมดครับพี่น้องมันเรียกเห็ดบ่ได้ดอก <laughs> ตาลายก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง กี้น้อยๆหลายอยู่ครับแต่บ่เอาดอกนะ <laughs> เห็นหยังวะครับเนี่ย โอ้ เห็ดกอครับเห็ดกองามเลยพี่น้อง โอ้หลายดอกครับ อืม กำลังเกิดเลยครับเกิดเกิดจุ่มกันดีเถอะครับ ก็ครับบานแล้วครับดอกนี้ หย่อนแสงแม่จักหน่อยได้พี่น้องพูนน่ะเห็ดอยู่ลึกๆนะครับ ในหลืบในแก่ไป คือมาออกในคักแท้เห็ดก้อครับนี่ ดอกงามๆเลยครับดอกนี้เห็ดก้อ ผึ้งแดงครับ เห็ดก้อครับ ตูมงามเลยพี่น้อง เห็ดก้อเหรอครับแต่ว่าบ่ทันได้เข้าสีดีนะ ละโงกเหลืองครับ สองตุ่ม <laughs> ละโงกเหลืองพี่น้อง ผึ้งแดงครับ ละโงกเหลืองบานแล้วครับเนี่ย ผึ้งเหลืองครับ เห็ดผึ้งฝ้ายพี่น้อง ดอกยางงามเลยครับ ละโงกเหลืองครับมีตุ่มเดียว เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ตะไคร้อีกตุ่มหนึ่งครับ เดินนี่สิเป็นเดินเด็ดเห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง โอ้ยตุ่มหนึ่งงามๆเลยพี่น้องเห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้องอีกสองดอก เป็นตะไคร้เขียวนะครับ ก็เอาไปปิ้งป่นก็หอมคือกันครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาถึงช่วง สรุปผลงานในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ <laughs> เบิ่งผลงานกันเลยครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกนะพี่น้องเนาะถึงสิบ่เตรียมตาก็ได้ เห็ดมื้อนี้เปลี่ยนชนิดครับทุกมื้อเฮาก็สิหมานเป็นเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ห่างสิเปลี่ยนเป็นเห็ดกอครับหมานเห็ดกอเห็ดหน้าขาว เห็ดละโงกก็ปลาปลายแล้วพี่น้องเห็ดผึ้งก็บ่หลายปานใดหรอกครับมื้อนี้แล้วก็มาหมานท้ายๆเป็นหมานเป็นเห็ดตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ก็มีทั้งตูมทั้งบาน เห็ดก็ เห็ดก็ถือว่าห่างคักอยู่ครับมื้อนี้เริ่มสิห่างคักอยู่เห็ดกอก็ ทรงสิมีเป็น กีเป็นตุ่มน้อยๆนะครับก็ต้องรอลุ้นกัน ต่อไปล่ะครับว่ามื้อต่อไปว่า เห็ดอิหยังสิขึ้นมาแทนเนาะพี่น้องเนาะเห็ดกอสิขึ้นหนาบ่แต่มื้อนี้เฮาก็พยายามไล่เก็บทุกคมล่ะครับก็ ยังบ่ถือว่าหนาครับเห็ดกอก็ได้ต้องรอลุ้นกันไปยาวๆขนาดเฮามาผู้เดียวได้นี่พี่น้องถ้าบ่าวบอยมานำนี่โอ้ยยังแต่สิตกไกลครับนี่ขนาดมาผู้เดียวก็ยังได้ซ้ำนี่ ก็เข้าใจอยู่ครับพี่น้องหลายท่านอยู่อยากสิมาเก็บ เห็ดโคกนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็ เส้นทางนะครับเฮาย่านเฮาบอกบ่ถูกครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างที่สิซับซ้อนจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันได้เลี้ยวหลายหม่องนะครับถ้าท่านมาเฮาย่านท่านหลงนะครับ <laughs> ก็อยากจะให้ไปโคกที่ถนัดล่ะครับเห็ดก็เห็ดรวมก็คิดว่าน่าจะเกิดทุกโคกล่ะครับตอนเนี้ยแต่สิหลายบ่หลายนั่นก็ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเลาะเนาะเฮามาโคกเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้อง ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะครับเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ก็ถ้าเฮ็ดถ้าถ้าเฮ็ดห่างหลายเฮาก็อาจสิบ่ได้ขึ้นทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้ออาจสิขึ้นมื้อเว้นมื้อล่ะครับ ไปครับไปกลับบ้านครับบัดเนี่ย